ไปดูเรื่องค่อนข้างที่จะเป็นข่าวดี
อะ
สำหรับคนที่เลี้ยงน้องหมาฮะ
ยังไง
เพราะว่าตอนนี้น้องหมาเนี่ยมีบัตรประชาชนแล้วนะจ๊ะ
โอ้จริงเหรอ
มีแล้วมีที่เดียวที่แห่งนี้ครับไปดูพร้อมกันเลยครับ นี่แหละครับ นี่คือจ่าสิบเอกทองใบฮะเสิร์ชสอนครับเป็นอดีตทหารนักบุญฮะเจ้าของสโลแกนอุ้มหมาไปหาหมอหวยแดกแลกไข่นะฮะ
มอบให้ ก็ว่าเป็นภาระไอ้คนอยู่เก่าก็เช่าอยู่
โอ้โฮ
โอ้โห
คอนเซปต์ดี
สงสัยเล่นเยอะเล่นเยอะ
เออ
เลยช้ำใจนะฮะก็เนี่ยโชว์บัตรประชาชนนะฮะ
ก็ว่าเป็นภาระไอ้คนอยู่เก่าก็เช่าอยู่
น้องหมาใบใหญ่ที่สุดนะฮะบอกว่าเป็นใบใหญ่ที่สุดในโลกและบัตรประชาชนสุนัขขนาดตามมาตรฐานนะครับ
ชักให้ดูฮะมันเป็นก็เหมือนบัตรประชาชนเลยฮะ
โดยในบัตรนี้นะฮะจะระบุข้อมูลน้องหมาไม่ว่าจะเป็นชื่อ
ไม่ต่างชื่อไง ชื่อนามสกุล
อา
นามสกุลนะฮะ
โอ้โฮ
ส่วนใหญ่เนี่ยนามสกุลเนี่ยก็
ข้างหลังนี่ก็เป็นเบอร์
นามสกุลใคร
จะใช้ของเจ้าของ
อ๋อ
ถ้าน้องหมอนี่ใช้อะไรน้องหมอ
น้องหมอเด็กชายหมอนแสวงสุขอย่างงี้ <chuckles>
ประมาณแบบนี้ฮะตามด้วยอายุตามด้วยสายพันธุ์นะฮะแล้วก็ที่อยู่นะครับ
โอ้ครบเลยอะ
เมื่อเช็คข้อมูลครบแบบนี้ครับก็ถึงเวลาฮะนำไปมอบให้กับเจ้าของที่มีความประสงค์นะฮะก็นี่ไปส่งถึงบ้านเลยนะครับงานนี้ฮะคนที่ดีใจฮะไม่ใช่น้องหมานะฮะเป็นพ่อแม่แม่น้องหมานี่แหละฮะ
โอ๊ยดูลูกโอ๊ย
นี่ที่ลูกตัวเองเนี่ยจะมีบัตรประชาชนกับเขาแล้ว
ตรงปกเป๊ะ
นี่ทุกคนก็บอกว่าโอ้โครงการนี้ดีจริงๆนะครับอยากให้ทำต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับจ่าสิบเอกทองใบครับบอกว่าโครงการนี้ฮะเมื่อวัน
โอ้โฮ
500 ตัวด้วยกันแต่วันนี้นำมาแจกทั้งหมด 800กว่าตัว
ที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมา เป็นวันสุนัขโลก
ค่ะ
นะฮะที่จะ
ก็เลยคิดทำโครงการบัตรประชาชนสุนัข500
ลงพื้นที่วันนี้ วัตถุประสงค์
ใบ
อืม
เพื่อให้คนเลี้ยงเนี่ยมีความรับผิดชอบนะฮะช่วยกันดูแลควบคุมน้องหมาเวลาเกิดปัญหาต่างๆเนี่ย
ค่ะ
จะได้ตามหากันถูกนะจะได้รู้ไงถ้าน้องหมอนี่ออกจากบ้าน
อา อะ
นี่อยู่บ้านน้องเอ๋ยบ้านหลังนี้
เดินมาส่งถูกเออ
จะได้เดินมาส่งนะฮะจะได้ตามหาถูกแถมไม่พอฮะเวลาน้องหมาไม่สบายเนี่ยเราก็ไปยื่นที่นะคลินิกสัตวแพทย์นะก็ถือว่าแบบบันทึกข้อมูลไว้จะได้จำได้ว่าตัวนี้หน้าตาแบบนี้นะป่วยไม่สบายเป็นอะไรกันนะครับและที่สำคัญนะช่วงนี้ช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ย
อาใช่ ค่ะ เออ
หลายคนเครียดเนี่ยก็อยากทำบัตรประชาชนน้องหมาเนี่ยให้คนเลี้ยงเนี่ยก็หายเครียดด้วยนะครับทุกคนก็มีความสุขนะฮะหลายคนก็มีความสุขก็อยากได้นะครับโอ้โหนี่แต่
มันเครียดนะ โอ้อยากให้แถวบ้านมีมาจังเลย
จะมีโครงการอีกเมื่อไหร่เดี๋ยวรอนะอันนี้500ใบนี้น่าจะหมดแล้วนะ
เออ หมดแล้วเนี่ย
น่าจะหมดแล้วนะฮะนี่
แหมแสดงว่าที่บ้านทั้ง3ตัวนี่กลายเป็นหมาเถื่อนเลยไม่มีบัตรประชาชน
เดี๋ยวรอรอบสอง
เดี๋ยวให้สมุทรปราการมาทำบ้าง <chuckles>
แจ้งความประสงค์ไปเลยนะฮะ
เดี๋ยวพาไปทำค่ะคุณผู้ชมคะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ